สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการจ่ายบิลกลุ่ม True แบบง่ายๆเลยนะครับ
ด้วยแอป True Money หรือ True Wallet นะครับ สามารถที่จะชำระบิลต่างๆที่เราได้ใช้บริการของในเครือของ True ได้แบบง่ายๆแค่ปลายนิ้วของเราเอง ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ มีวิธีการและขั้นตอนในการทำอย่างไรนะครับมาเริ่มลงมือกันเลยครับ
ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะรบกวนนะครับช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆจะได้รับชมคลิปจากทางช่องนะครับ
ก็เริ่มจากนะครับเราก็ต้องสมัคร True Money นะครับก็ไปที่ Play Store นะครับ สมัครค้นหาไปที่นะครับ ค้นหาแอปและเกมนะครับพิมพ์ไปว่า True นะครับ True Wallet นะครับกด True Wallet นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เผอิญว่าของผมเนี่ยนะครับ True Wallet ผมเนี่ย นะครับผมได้ติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับผมก็จะเปิดนะครับเปิด True Wallet ขึ้นมาเลยนะครับกดเปิด True Wallet ขึ้นมา พอเข้ามา True Wallet เขาจะให้เราสามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้งานเนี่ยได้ทั้ง กดนะครับรหัสยืนยันแล้วก็สแกนลายนิ้วมือนะครับผมจะสแกนลายนิ้วมือยืนยันครับเอามือไปแตะที่สแกนข้างหลังนะครับ แล้วมันก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับไม่ว่าเราจะเป็นการโอนเงินสแกนเพื่อจ่ายเงินร้านค้านะครับไม่ว่าเราจะ ลดหย่อนภาษีนะครับไมโครเครดิตคูปองอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะในส่วนของการเติมเงินและจ่ายบิลนะครับ เติมเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเติมเงินคืนเงินเนี่ยได้หมดนะครับทั้งระบบ 4G นะครับแล้วก็เติมเงินมือถือนะครับเราเติมเงินมือถือได้ 10 20 30 50 100 200 300 แล้วก็ใส่อื่นๆก็ได้นะครับใส่อื่นๆก็ได้นะครับถอยหลังมานะครับ True บิล True ของฉันนะครับไม่ว่าจะเป็นบิล True ต่างๆค่าน้ำค่าไฟพวกนี้ก็ได้นะครับค่าน้ำค่าไฟภาษีรถยนต์อะไรเนี่ย Easy Pass อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับลองดูนะครับว่ามีการชำระได้นะครับค่าบัตรเครดิตค่าอะไรเนี่ยบิลทั้งหมดที่มีก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมจ่ายของ AIS dtac ก็ได้นะครับอันนี้คือ True นะครับทีนี้ผมจะ มาจ่ายนะครับบิลในกลุ่ม True ก็เลือกไปที่เมนูที่ 3 ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ เขาก็จะขึ้นมาบอกเลยครับว่าTrue ตัวแรกนะครับรหัส 9605310337 เนี่ยยอด 640 บาท 93 สตางค์อันนี้คือTrue ที่เป็นเน็ตบ้านนะครับแล้วก็จะมีเบอร์มือถืออันนึงนะครับ090 ตรงนี้นะครับที่ ตรงนี้นะครับมันไม่ต้องจ่ายนะครับเพราะว่า มันต่ำกว่าเขาบอกว่าถ้าตรงนี้มันต่ำกว่า50 บาทมันจ่ายไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นบิลเป็นเบอร์มือถือที่แถมมากับตัวเน็ตบ้านนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับผูกให้กับนะครับเบอร์ลูกชายนะครับเบอร์ลูกชายตัวล่างนี้นะครับ พอเราคลิกมาที่บิลกลุ่ม True เนี่ยมันก็จะคลิกไปที่1นะครับในส่วนของ เน็ตบ้านแล้วก็เบอร์มือถือที่เป็น True ของลูกชายเนี่ยข้างบนนี่เป็นเน็ตบ้านนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเฉพาะ เน็ตบ้านก็แค่640 บาทนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับถ้าเราจะพ่วง เบอร์มือถือของลูกชายไปด้วย262 บาทก็เป็น903 บาท 8 ตังค์นะครับเมื่อเราคลิกนะครับเลือกเมนูที่ต้องการชำระและผมต้องการชำระ2อันนะครับผมก็กดไปที่ชำระครับ ดูนะครับว่ามันจะง่ายขนาดไหนนะครับ การชำระนะครับเราสามารถชำระผ่าน ธนาคารที่เราผูกไว้นะครับผมผูกไว้กับธนาคารกสิกรไทยผมกดตรงนี้ผมก็จะจ่ายได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเรามีเงินอยู่ใน True Wallet นะครับผมก็จะจ่ายด้วย True Money หรือ True Wallet นะครับ903 บาท 8 ตังค์ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับง่ายแสนง่ายดูนะครับแค่ผมเลือกไปที่ True Money Wallet นะครับแล้วผมก็กดไปที่ยืนยัน ดูนะครับ แค่นี้ครับเสร็จเรียบร้อยเขาบอกว่า True บิล True นะครับบิลในกลุ่ม True ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ได้ไปเนี่ยชำระไป มีเบอร์มือถือแล้วก็เน็ตบ้านเนี่ยจ่ายเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราอยากบันทึกใบเสร็จเอาไว้เราก็กดที่บันทึกใบเสร็จนะครับ เป็นการเรียบร้อยถ้าเราอยากจะแชร์นะครับแชร์ไป ที่ไหนแล้วก็กดไปที่แชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแชร์ไปทาง LINE หรือแชร์ไปไว้ที่ Google Drive หรือ Messenger หรือ Gmail นะครับหรืออีเมลอื่นๆก็ได้หมดนะครับอันนี้นะครับแต่เผื่อผมไม่ต้องแชร์นะครับเพราะว่ามันเป็นบิลกลุ่ม True นะครับแค่นี้ครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดนะครับปิดรายการไปนะครับมันก็จะเข้ามาสู่หน้าต่างนี้ถ้าเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเพื่อที่ออกจากรายการไปนะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการออกจากรายการเสร็จเรียบร้อยครับการจ่ายบิลในกลุ่ม True นะครับง่ายแสนง่ายและก็สะดวกแถมที่สำคัญฟรีค่าธรรมเนียมนะครับ ยังไงก็ใครที่ยังไม่ได้ลองดูก็อยากจะให้ลองดูนะครับสมัครก็ง่ายนะครับสมัครก็ง่ายเติมเงินก็ง่ายจ่ายบิลก็ง่ายจ่ายค่าน้ำค่าไฟสาธารณูปโภคต่างๆง่ายหมดนะครับผ่าน เจ้า True Money นะครับ True Money หรือ True Wallet ตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ยังพอมีประโยชน์กับท่านอยู่บ้างนะครับ ก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ